ทีเด็ดบอลวันนี้บอลสเต็ป ห้า พบกับผมนายเสือไซโคงนะครับประจำวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับและขอแสดงความยินดีนะครับสำหรับสมาชิกที่ทายกิจกรรมถูกเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมากันด้วยนะครับสำหรับผู้ที่ทายถูกนะครับสามารถทักบ้านเขียวแจ้งรับของรางวัลกันได้เลยนะครับและสำหรับใครนะครับที่รับชมคลิปนี้นะครับอยากร่วมกิจกรรมนะครับสามารถทักบ้านเขียวนะครับเพียงแอดไลน์ แอท เอส ที หนึ่ง หนึ่ง เท่านั้นนะครับโอเคครับวันนี้หยิบยกคู่ที่น่าสนใจมาฝากกันห้าคู่เหมือนเดิมนะครับและจะเป็นคู่ไหนอย่างไรนะครับเดี๋ยวมาติดตามกันได้เลยนะครับก่อนจะไปรับชมการวิเคราะห์นะครับขอคนละหนึ่งไลค์นะครับและอย่าลืมกด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากได้ทีเด็ดบอลเต็งบอลสเต็ปและตัวเน้นติดดาวนะครับหรือใครที่ยังไม่เคยเข้าร่วมกลุ่มกับเรานะครับสามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอส ที หนึ่ง หนึ่ง นะครับหรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับและนั่นคือตัวเน้นที่ผมจัดให้ในกลุ่มทุกวันนะครับมาดูคู่แรกนะครับในศึกฟุตบอลลาลิกาสเปนนะครับอย่างคู่คิโรนานะครับพบกับเอปันยอนนะครับคู่นี้นะครับจะแข่งขันกันในเวลาตีสองนะครับต่อไปนะครับมาดูคู่ที่สองนะครับในศึกฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับอย่างคู่สตาร์บุกนะครับพบกับโอลิมปิกมาร์เซย์นะครับคู่นี้นะครับจะแข่งขันกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับต่อไปนะครับเรามาดูคู่ที่สามนะครับในศึกฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับอย่างคู่ไบเยิร์นมิวนิกนะครับพบกับแวร์เดอร์เบเมนนะครับคู่นี้นะครับจะแข่งขันกันในเวลาตีหนึ่งครึ่งนะครับและคู่นี้นะครับจะเป็นคู่ วี พี นะครับสามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมหรือทรรศนะได้ที่บ้านเขียวนะครับและจะเป็นคู่ที่ให้ทายกิจกรรมนะครับใครที่สนใจอยากร่วมกิจกรรมนะครับสามารถทักบ้านเขียวนะครับเพียงแอดไลน์ แอท เอส ที หนึ่ง หนึ่ง เท่านั้นนะครับต่อไปนะครับเรามาดูคู่ที่สี่นะครับในศึกฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับอย่างคู่เวสต์บรอมวิชนะครับพบกับเลสเตอร์ซิตี้นะครับคู่นี้นะครับจะแข่งขันกันในเวลาตีสองนะครับต่อไปนะครับเรามาดูคู่ที่ห้านะครับในศึกฟุตบอลโปรตุเกสซูเปอร์ลีกนะครับอย่างคู่เบนฟิก้านะครับพบกับกิวิเซนเต้นะครับคู่นี้นะครับจะแข่งขันกันในเวลาตีสองสิบห้านะครับตามเวลาของประเทศไทยนะครับโอเคครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเราไปลุยคู่แรกก่อนเลยนะครับมาดูนัดล่าสุดที่พบกันนะครับเอสปันยอนนะครับได้เปิดบาลากามาเยือนของคิโรนานะครับและจบเกมด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับต่อไปนะครับเรามาดูฟอร์มห้านัดหลังสุดของคิโรนานะครับยังไม่เคยชนะเลยนะครับมีเสมอไปสองนัดแพ้สามนัดนะครับและนัดล่าสุดนะครับคิโรนานะครับได้เปิดบาลากามาเยือนของเลบันเต้นะครับและพ่ายแพ้ด้วยสกอร์สี่ประตูต่อศูนย์นะครับต่อไปนะครับเรามาดูอัตราทำเงินนะครับของคิโรนานะครับที่เล่นในบ้านนะครับโดยเฉลี่ยแล้วนะครับจะอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากสองในห้าเกมนี้นะครับและสูงต่ำช่วงครึ่งเวลานะครับโดยเฉลี่ยแล้วนะครับจะอยู่ที่ราคาสูงนะครับจากสี่ในห้าเกมนี้นะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูฟอร์มห้านัดหลังสุดของเอปันยอนนะครับเก็บชัยชนะไปได้ทั้งหมดสามนัดเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนัดนะครับและทีมที่เยือนของเอปันยอนนะครับได้บุกไปพ่ายแพ้เรอัลมาดริดนะครับด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์นะครับต่อไปนะครับเรามาดูอัตราเงินนะครับของเอปันยอนนะครับที่บุกไปเยือนนะครับโดยเฉลี่ยแล้วนะครับจะอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันนะครับจากสองในห้าเกมนี้นะครับและสูงต่ำช่วงครึ่งเวลานะครับโดยเฉลี่ยแล้วนะครับจะอยู่ที่ราคาสูงนะครับจากสี่ในห้าเกมนี้เช่นเดียวกันนะครับต่อไปนะครับเรามาดูราคาเปิดนะครับแฮนดิแคปนะครับราคาต่อนะครับคิโรน่านะครับต่ออยู่ที่ราคาปอนนะครับส่วนเรทราคาฟอนทีมเยือนนะครับเปิดมาอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ห้า นะครับตอนนี้นะครับปรับลงมาอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดศูนย์ นะครับส่วนฟองทีมเหย้านะครับเรทราคานะครับเปิดมาอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดห้า นะครับตอนนี้ปรับขึ้นมานะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง นะครับต่อไปนะครับเรามาดูอัตราหนึ่งคูณสองนะครับราคาผู้เสมอนะครับเรทราคานะครับเปิดมาอยู่ที่ สามจุ จุดหนึ่งแปด นะครับตอนนี้นะครับปรับลงมาอยู่ที่ สามจุดหนึ่งสอง นะครับและฝั่งทีมเยือนนะครับเรทราคาเปิดมาอยู่ที่ สองจุดหกแปด นะครับตอนนี้ปรับขึ้นมานะครับอยู่ที่ สองจุดเจ็ดหนึ่ง นะครับส่วนฝั่งของทีมเหย้านะครับเรทราคานะครับเปิดมาอยู่ที่ สองจุดสี่หนึ่ง นะครับตอนนี้ปรับขึ้นมานะครับอยู่ที่ สองจุดสี่สอง นะครับส่วนราคาสูงต่ำนะครับเปิดมาอยู่ที่ สอง ลูกครึ่งนะครับเรทราคาต่ำนะครับเปิดมาอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ นะครับและเรทราคาสูงนะครับเปิดมาอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าแปด นะครับตอนนี้ยังไม่มีการปรับเปลี่ยนนะครับดูจากเรทราคาไหลและราคาเปิดนะครับจะแข็งตึงไปทางฝั่งของทีมเยือนนะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวมาดูราคาหน้างานกันต่อเลยนะครับมาดูราคาหน้างานกันต่อเลยนะครับคิโลนานะครับราคาต่อนะครับอยู่ที่ราคาปอนะครับส่วนเรทราคานะครับเปิดมาอยู่ที่ลบ ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง นะครับฝั่งของเอสปันยอนนะครับเรทราคานะครับเปิดมาอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดหนึ่ง นะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวมาดูอัตราหนึ่งคูณสองนะครับราคาผู้เสมอนะครับเรทราคาจากตอนแรกนะครับขยับมาอยู่ที่ สามจุดหนึ่งสอง นะครับตอนนี้นะครับปรับขึ้นมานะครับอยู่ที่ สามจุดสามห้า นะครับและฝั่งทีมเยือนนะครับเรทราคาจากตอนแรกนะครับขยับมาอยู่ที่ สองจุดเจ็ดหนึ่ง นะครับตอนนี้นะครับปรับขึ้นมานะครับอยู่ที่ สองจุดเจ็ดสี่ นะครับส่วนฝั่งทีมเหย้านะครับเรทราคาจากตอนแรกนะครับขยับมาอยู่ที่ สองจุดสี่สอง นะครับตอนนี้นะครับปรับลงมานะครับอยู่ที่ สองจุดสี่ศูนย์ นะครับโดยสูตรและเทคนิคของผมแล้วนะครับที่ดูจากเรทราคาโดยรวมนะครับของที่แคบและตามหนึ่งคูณสองนะครับผลจะออกทางฝั่งของเอสปันยอนนะครับที่ราคาเรทจะดูแข็งตึงกว่านะครับโดยส่วนตัวแล้วนะครับที่ดูจากเรทราคาของฝั่งทีมเหย้านะครับจากตอนแรกนะครับขยับมาอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง นะครับเปรียบเทียบกับราคาหน้างานแล้วนะครับตอนนี้ปรับมาอยู่ที่ลบ ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง นะครับส่วนเรทราคาของฝั่งทีมเยือนนะครับขยับมาอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดศูนย์ นะครับเปรียบเทียบกับราคาหน้างานแล้วนะครับตอนนี้ปรับมาอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดหนึ่ง นะครับถ้าเรทราคาปรับมาในลักษณะแบบนี้นะครับซึ่งจะเป็นฝั่งของทีมเยือนนะครับที่ราคาเรทจะดูแข็งตึงกว่านะครับและจะมีโอกาสที่จะทำประตูได้มากกว่านะครับแต่จากที่ดูอัตราหนึ่งคูณสองแล้วนะครับจะออกไปทางฝั่งของทีมต่อนะครับที่มีโอกาสที่จะผ่านราคาตรงนี้ไปได้นะครับราคาต่อนะครับเปิดมาคิโลนานะครับต่ออยู่ที่ราคาปอนะครับผมมองว่าคู่นี้นะครับคิโลนานะครับอาจจะทำประตูได้หนึ่งลูกขึ้นไปนะครับและทำประตูผ่านราคาได้อย่างแน่นอนนะครับส่วนราคาสูงต่ำนะครับเปิดมาสองลูกครึ่งแบบนี้นะครับผมคาดว่าอาจจะจบสกอร์ด้วยสองประตูต่อหนึ่งนะครับและสนามนี้นะครับผมขอเลือกไปทางฝั่งคิโลนานะครับส่วนใครที่อยากได้ทีเด็ดบอลเต็งบอลสเต็ปและตัวนี้ติดดาวนะครับหรือใครที่ยังไม่เคยเข้าร่วมกลุ่มกับเรานะครับสามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอส ที หนึ่งหนึ่ง นะครับหรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับและนั่นคือตัวเน้นที่ผมจัดให้ในกลุ่มทุกวันครับโอเคครับต่อไปเรามาดูคู่ที่สองนะครับสตาร์บุกนะครับพบกับโอลิมปิกมาร์เซย์นะครับคู่นี้นะครับจะแข่งขันกันในเวลาห้านะครับในศึกฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับมาดูนัดล่าสุดที่พบกันนะครับมาร์เซย์นะครับเปิดบาลากรรมมาเยือนของสตาร์บุกนะครับได้จบเกมด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับต่อไปนะครับเรามาดูฟอร์มห้านัดหลังสุดของสตาร์บุกนะครับเก็บชัยชนะไปได้ทั้งหมดสี่นัดแพ้หนึ่งนัดนะครับนัดล่าสุดนะครับสตาร์บุกนะครับได้เปิดบาลากรรมมาเยือนของเลออาฟนะครับและเฉือนชนะไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับต่อไปนะครับเรามาดูอัตราการทำเงินนะครับของสตาร์บุกนะครับที่เล่นในบ้านนะครับโดยเฉลี่ยแล้วนะครับจะอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากสามในห้าเกมนี้นะครับและสูงต่ำช่วงครึ่งเวลานะครับโดยเฉลี่ยแล้วนะครับจะอยู่ที่ราคาต่ำนะครับจากสามในห้าเกมนี้นะครับต่อไปนะครับเรามาดูฟอร์มห้านัดหลังสุดของมาร์เซย์นะครับเก็บชัยชนะไปได้ทั้งหมดสามนัดแพ้สองนัดนะครับและนัดและทีมที่เบียร์ของมาร์เซย์นะครับได้บุกไปพ่ายแพ้เรอัลมาดริดนะครับด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งนะครับต่อไปนะครับเรามาดูอัตราการทำเงินนะครับของมาร์เซย์นะครับที่บุกไปเยือนนะครับ โดยเฉลี่ยแล้วนะครับจะอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับจากหนึ่งในห้าเกมนี้นะครับและสูงต่ำช่วงครึ่งเวลานะครับโดยเฉลี่ยแล้วนะครับจะอยู่ที่ราคาต่ำนะครับจากสี่ในห้าเกมนี้นะครับโอเคครับต่อไปนะครับเรามาดูราคาเปิดนะครับแฮนดิแคปนะครับราคาต่อนะครับโอลิมปิกมาร์เซย์นะครับเปิดมา โอลิมปิกมาร์เซย์นะครับต่ออยู่ที่ครึ่งลูกนะครับส่วนราคาฝั่งทีมเยือนนะครับเปิดมาอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ห้า นะครับตอนนี้นะครับปรับขึ้นมานะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์แปด นะครับส่วนฝั่งทีมเหย้านะครับเรทราคานะครับเปิดมาอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดห้า นะครับตอนนี้นะครับปรับลงมาอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดสอง นะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวมาดูอัตราหนึ่งคูณสองนะครับราคาผู้เสมอนะครับเรทราคาเปิดมาอยู่ที่ สามจุดสามสี่ นะครับตอนนี้นะครับปรับลงมาอยู่ที่ สามจุดสองเก้า นะครับและฝั่งทีมเยือนนะครับเรทราคานะครับเปิดมาอยู่ที่ สองจุดศูนย์ห้า นะครับตอนนี้นะครับปรับขึ้นมาอยู่ที่ สองจุดศูนย์แปด นะครับส่วนฝั่งของทีมเหย้านะครับเรทราคานะครับเปิดมาอยู่ที่ สามจุดหนึ่งเก้า นะครับตอนนี้นะครับปรับลงมาอยู่ที่ สามจุดหนึ่งสี่ นะครับส่วนราคาสูงต่ำนะครับเปิดมาอยู่ที่สองลูกครึ่งควบสามนะครับเรทราคาต่ำนะครับเปิดมาอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าห้า นะครับและเรทราคาสูงนะครับเปิดมาอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าสาม นะครับตอนนี้ยังไม่มีการปรับเปลี่ยนนะครับดูจากเรทราคาเปิดและราคาไหลนะครับจะแข็งตึงไปทางฝั่งของทีมเหย้านะครับต่อไปนะครับเรามาดูราคาหน้างานกันต่อเลยนะครับมาดูราคาหน้างานกันต่อเลยนะครับโอลิมปิกมาเซย์นะครับค่าต่อนะครับเปิดมาอยู่ที่ต่อครึ่งลูกนะครับส่วนเรทราคานะครับเปิดมาอยู่ที่ลบ ศูนย์จุดเก้าสี่ นะครับฝั่งของสตาร์บุกนะครับเรทราคานะครับเปิดมาอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดสี่ นะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวมาดูอัตราหนึ่งคูณสองนะครับราคาผู้เสมอนะครับเรทราคาจากตอนแรกนะครับขยับมาอยู่ที่ สามจุดสองเก้า นะครับตอนนี้นะครับขยับขึ้นมานะครับอยู่ที่ สามจุดสี่ห้า นะครับและฝั่งทีมเยือนนะครับเรทราคาจากตอนแรกนะครับขยับมาอยู่ที่ สองจุดศูนย์แปด นะครับตอนนี้นะครับปรับลงมานะครับอยู่ที่ สองจุดศูนย์หก นะครับส่วนฝั่งของทีมเหย้านะครับเรทราคาจากตอนแรกนะครับขยับมาอยู่ที่ สามจุดหนึ่งสี่ นะครับตอนนี้นะครับปรับขึ้นมานะครับอยู่ที่ สามจุดสองห้า นะครับโดยสูตรและเทคนิคของผมแล้วนะครับที่ดูจากเรทราคาโดยรวมนะครับของที่แคบและอัตราหนึ่งคูณสองนะครับผมจะออกไปทางฝั่งของสตาร์บุกนะครับที่ราคาเรทจะดูแข็งตึงกว่านะครับโดยส่วนตัวแล้วนะครับที่ดูจากเรทราคาของฝั่งทีมเหย้านะครับจากตอนแรกนะครับขยับมาอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดสอง นะครับเปรียบเทียบกับราคาหน้างานแล้วนะครับตอนนี้ปรับมาอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดสี่ นะครับส่วนเรทราคาของฝั่งทีมเยือนนะครับขยับมาอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์แปด นะครับเปรียบเทียบกับราคาหน้างานแล้วนะครับตอนนี้ปรับมาอยู่ที่ลบ ศูนย์จุดเก้าสี่ นะครับเรทราคาปรับมาในสนามแบบนี้นะครับซึ่งจะเป็นฝั่งของทีมเหย้านะครับที่ราคาเรทจะดูแข็งตึงกว่านะครับและจะมีโอกาสที่จะทำประตูได้มากกว่านะครับแต่จากที่ดูอัตราหนึ่งคูณสองแล้วนะครับจะออกไปทางฝั่งของทีมต่อนะครับที่มีโอกาสที่จะผ่านราคาตรงนี้ไปได้นะครับราคาต่อนะครับเปิดมามาร์เซย์นะครับต่ออยู่ที่ครึ่งลูกนะครับผมมองว่าคู่นี้นะครับมาร์เซย์นะครับอาจจะทำประตูได้หนึ่งลูกขึ้นไปนะครับและทำประตูผ่านราคาได้อย่างแน่นอนนะครับส่วนราคาสูงต่ำนะครับเปิดมาอยู่ที่สองลูกครึ่งควบสามแบบนี้นะครับผมคาดว่าอาจจะจบสกอร์ด้วยสองประตูต่อหนึ่งนะครับและสนามนี้นะครับผมขอเลือกไปทางฝั่งโอลิมปิกมาร์เซย์นะครับใครที่อยากได้ทีเด็ดบอลเต็งบอลสเต็ปและตัวเองติดดาวนะครับหรือใครที่ยังไม่เคยเข้าร่วมกลุ่มกับเรานะครับสามารถแอดไลน์ได้ที่แอ เอส ที หนึ่งหนึ่ง นะครับหรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับและนั่นคือตัวเน้นที่ผมจัดให้ในกลุ่มทุกวันนะครับโอเคครับต่อไปเรามาดูคู่ที่สามนะครับไบเยิร์นมิวนิกนะครับพบกับเวเดอร์เบเมนนะครับคู่นี้นะครับจะแข่งขันกันในเวลาตีหนึ่งครึ่งนะครับในศึกฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับและคู่นี้นะครับจะเป็นคู่ วี พี นะครับสามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมหรือทรรศนะได้ที่บ้านเขียวนะครับและจะเป็นคู่ที่ให้ถ่ายกิจกรรมนะครับใครที่สนใจอยากร่วมกิจกรรมนะครับสามารถทักบ้านเขียวนะครับเพียงแอดไลน์ แอท เอส ที หนึ่งหนึ่ง เท่านั้นนะครับต่อไปนะครับเราข้ามมาดูคู่ที่สี่นะครับในศึกฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับอย่างคู่เวสต์บรอมวิชนะครับพบกับเลสเตอร์ซิตี้นะครับคู่นี้นะครับจะแข่งขันกันในเวลาตีสองนะครับโอเคมาดูนัดล่าสุดที่พบกันนะครับเลสเตอร์ซิตี้นะครับได้เปิดบ้านรับการมาเยือนของเวสต์บรอมวิชนะครับและเฉือนชนะไปด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งนะครับต่อไปนะครับเรามาดูฟอร์มห้านัดหลังสุดของเวสต์บรอมวิชนะครับเก็บชัยชนะไปได้ทั้งหมดสองนัดเสมอหนึ่งแพ้สองนัดนะครับและนัดล่าสุดนะครับเวสต์บรอมวิชนะครับได้เปิดบ้านรับการมาเยือนของดาร์บี้เคาน์ตี้นะครับและพ่ายแพ้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับต่อไปนะครับเราไปดูอัตราทำเงินนะครับของเวสต์บรอมวิชนะครับที่เล่นในบ้านนะครับโดยเฉลี่ยแล้วนะครับจะอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากสองในห้าเกมนี้นะครับและสูงต่ำช่วงครึ่งเวลานะครับโดยเฉลี่ยแล้วนะครับจะอยู่ที่ราคาต่ำนะครับจากสามในห้าเกมนี้นะครับต่อไปนะครับเรามาดูฟอร์มห้านัดหลังสุดของเลสเตอร์ซิตี้นะครับเก็บชัยชนะไปได้ทั้งหมดสองนัดเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนัดนะครับและทีมที่เยือนของเลสเตอร์ซิตี้นะครับได้บุกไปเสมอกับออกฟอร์ดนะครับด้วยสกอร์สองประตูต่อสองนะครับต่อไปนะครับเรามาดูอัตราทำเงินนะครับของเลสเตอร์ซิตี้นะครับที่บุกไปเยือนนะครับโดยเฉลี่ยแล้วนะครับจะอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับจากหนึ่งในห้าเกมนี้นะครับและสูงต่ำช่วงครึ่งเวลานะครับโดยเฉลี่ยแล้วนะครับจะอยู่ที่ราคาสูงนะครับจากสามในห้าเกมนี้เช่นเดียวกันนะครับโอเคครับต่อไปเรามาดูราคาเปิดนะครับแฮนดิแคปนะครับราคาต่อนะครับเวสต์บรอมวิชนะครับต่ออยู่ที่ราคาปอนะครับส่วนราคาฝั่งทีมเยือนนะครับเปิดมาอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าสาม นะครับตอนนี้ปรับขึ้นมาอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าสี่ นะครับส่วนฝั่งของทีมเหย้านะครับเรทราคานะครับเปิดมาอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าเจ็ด นะครับตอนนี้ปรับลงมาอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าหก นะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวมาดูอัตราหนึ่งคูณสองนะครับราคาผู้เสมอนะครับเรทราคานะครับเปิดมาอยู่ที่ สามจุดหนึ่งหก นะครับตอนนี้ยังไม่มีการปรับเปลี่ยนนะครับและฝั่งทีมเยือนนะครับเรทราคานะครับเปิดมาอยู่ที่ สองจุดเก้าสี่ นะครับตอนนี้ปรับขึ้นมาอยู่ที่ สามจุดศูนย์ศูนย์ นะครับส่วนฝั่งของทีมเหย้านะครับเรทราคานะครับเปิดมาอยู่ที่ สองจุดสองสี่ นะครับตอนนี้ปรับลงมานะครับอยู่ที่ สองจุดสองหนึ่ง นะครับส่วนราคาสูงต่ำนะครับเปิดมาอยู่ที่สองลูกครึ่งนะครับตอนนี้นะครับปรับลงมานะครับอยู่ที่สองลูกควบสองลูกครึ่งนะครับและเรทราคาต่ำนะครับเปิดมาอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดสาม นะครับตอนนี้ปรับขึ้นมาอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์สี่ นะครับส่วนเรทราคาสูงนะครับเปิดมาอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ห้า นะครับตอนนี้นะครับปรับลงมานะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดสี่ นะครับดูจากเรทราคาเปิดและราคาไหลนะครับจะแข็งตึงไปทางฝั่งของทีมเหย้านะครับเดี๋ยวต่อไปนะครับเรามาดูราคาหน้างานกันต่อเลยนะครับมาดูราคาหน้างานกันต่อเลยนะครับเวสต์บรอมวิชนะครับราคาต่อนะครับอยู่ที่ต่อราคาปอนะครับส่วนเรทราคานะครับเปิดมาอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าห้า นะครับฝั่งของเลสเตอร์ซิตี้นะครับเรทราคานะครับเปิดมาอยู่ที่ ศูนย์จุดเเก้าสี่ นะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวมาดูอัตราหนึ่งคูณสองนะครับราคาผู้เสมอนะครับเรทราคาจากตอนแรกนะครับขยับมาอยู่ที่ สามจุดหนึ่งหก นะครับตอนนี้นะครับปรับขึ้นมานะครับอยู่ที่ สามจุดสองห้า นะครับและฝั่งทีมเยือนนะครับเรทราคาจากตอนแรกนะครับขยับมาอยู่ที่ สามจุดศูนย์ศูนย์ นะครับตอนนี้ยังไม่มีการปรับเปลี่ยนนะครับส่วนฝั่งของทีมเหย้านะครับเรทราคาจากตอนแรกนะครับขยับมาอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง สองจุดสองหนึ่ง นะครับตอนนี้นะครับปรับขึ้นมานะครับอยู่ที่ สองจุดสองหก นะครับ โดยสูตรและเทคนิคของผมแล้วนะครับที่ดูจากเรทราคาโดยรวมนะครับขอที่แคปและอัตราหนึ่งคูณสองนะครับผมจะเอาไปทางฝั่งของเลสเตอร์ซิตี้นะครับที่ราคาเรทจะดูแข็งตึงกว่านะครับโดยส่วนตัวแล้วนะครับที่ดูจากเรทราคาของฝั่งทีมเหย้านะครับจากตอนแรกนะครับขยับมาอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าหก นะครับเปรียบเทียบกับราคาหน้างานแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยปรับลงมาอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าห้า นะครับส่วนราคาฝั่งทีมเยือนนะครับขยับมาอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าสี่ นะครับเปรียบเทียบกับราคาหน้างานแล้วนะครับตอนนี้ยังไม่มีการปรับเปลี่ยนนะครับถ้าเรทราคาปรับมาในลักษณะแบบนี้นะครับซึ่งจะเป็นฝั่งของทีมเยือนนะครับที่ราคาเรทจะดูแข็งตึงกว่านะครับและจะมีโอกาสที่จะทำประตูได้มากกว่านะครับแต่จากที่ดูอัตราหนึ่งคูณสองแล้วนะครับจะออกไปทางฝั่งของทีมรองนะครับที่มีโอกาสที่จะผ่านราคาตรงนี้ไปได้นะครับส่วนราคาต่อนะครับเปิดมาเวสต์บรอมวิชนะครับต่อราคาปอนนะครับผมมองว่าคู่นี้นะครับเลสเตอร์ซิตี้นะครับอาจจะทำประตูได้หนึ่งลูกนะครับหรืออาจจะทำอะไรกันไม่ได้นะครับส่วนใครที่อยากได้ที่เด็ดบอลเต็งบอลสเต็ปและตัวนี้ติดดาวนะครับหรือใครที่ยังไม่เคยเข้าร่วมกลุ่มกับเรานะครับสามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอส ที หนึ่งหนึ่ง นะครับหรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับและนั่นคือตัวเน้นที่ผมจัดให้ในกลุ่มทุกวันนะครับโอเคครับต่อไปนะครับเรามาดูคู่ที่ห้านะครับอย่างคู่เบนฟิก้านะครับพบกับกิลวิเซนเต้นะครับ คู่นี้นะครับจะแข่งขันกันในเวลาตีสองสิบห้านะครับในศึกฟุตบอลโปรตุเกสซูเปอร์ลีกนะครับ โอเคครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเราไปลุยกันต่อคู่ที่ห้านะครับมาดูนัดล่าสุดที่พบกันนะครับกิลวิเซนเต้นะครับได้เปิดบาลการมาเยือนของเบนฟิก้านะครับและพ่ายแพ้ไปด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์นะครับต่อไปนะครับเรามาดูฟอร์มห้านัดหลังสุดของเบนฟิก้านะครับเก็บชัยชนะไปได้ทั้งหมดสองนัดเสมอสองแพ้หนึ่งนัดนะครับและนัดล่าสุดนะครับเบนฟิก้านะครับได้เปิดบาลการมาเยือนของริโออาฟนะครับและจบเกมด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับต่อไปนะครับเรามาดูอัตราการทำเงินนะครับของเบนฟิก้านะครับที่เล่นในบ้านนะครับโดยเฉลี่ยแล้วนะครับจะอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากสองในห้าเกมนี้นะครับและสูงต่ำช่วงครึ่งเวลานะครับโดยเฉลี่ยแล้วนะครับจะอยู่ที่ราคาสูงนะครับจากสามในห้าเกมนี้นะครับต่อไปนะครับเรามาดูฟอร์มห้านัดหลังสุดของกิลวิเซนเต้นะครับเก็บชัยชนะไปได้หมดสามนัดเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนัดนะครับและทีมที่เยือนของกิลวิเซนเต้นะครับได้บุกไปเฉือนชนะบาก้านะครับด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับต่อไปนะครับเรามาดูอัตราการทำเงินนะครับของกิลวิเซนเต้นะครับที่บุกไปเยือนนะครับโดยเฉลี่ยแล้วนะครับจะอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากสองในห้าเกมนี้นะครับและสูงต่ำช่วงครึ่งเวลานะครับโดยเฉลี่ยแล้วนะครับจะอยู่ที่ราคาสูงนะครับจากสามในห้าเกมนี้นะครับโอเคครับต่อไปเรามาดูราคาเปิดนะครับแฮนดิแคปนะครับราคาต่อนะครับเบนฟิก้านะครับต่ออยู่ที่หนึ่งลูกครึ่งควบสองนะครับเลนราคาของฝั่งทีมเยือนนะครับเปิดมาอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดห้า นะครับตอนนี้ยังไม่มีการปรับเปลี่ยนนะครับส่วนฝั่งของทีมเหย้านะครับเลนราคานะครับเปิดมาอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ห้า นะครับตอนนี้ยังไม่มีการปรับเปลี่ยนเช่นเดียวกันนะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวไปดูอัตราหนึ่งคูณสองนะครับราคาผู้เสมอนะครับเรทราคานะครับเปิดมาอยู่ที่ ห้าจุดสองศูนย์ นะครับตอนนี้ยังไม่มีการปรับเปลี่ยนนะครับและฟองทีมเยือนนะครับเรทราคานะครับเปิดมาอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ เก้าจุดศูนย์ศูนย์ นะครับตอนนี้ยังไม่มีการปรับเปลี่ยนเช่นเดียวกันนะครับส่วนฝั่งทีมเหย้านะครับเรทราคานะครับเปิดมาอยู่ที่ หนึ่งจุดสองห้า นะครับตอนนี้ยังไม่มีการปรับเปลี่ยนเช่นเดียวกันนะครับส่วนราคาสูงต่ำนะครับเปิดมาอยู่ที่ สองลูกครึ่งควบสามนะครับเรทราคาต่ำนะครับเปิดมาอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าแปด นะครับและเรทราคาสูงนะครับเปิดมาอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ นะครับตอนนี้ยังไม่มีการปรับเปลี่ยนนะครับมาดูราคาหน้างานกันต่อเลยนะครับเบนฟิก้านะครับราคาต่อนะครับตอนนี้อยู่ที่ต่อหนึ่งลูกครึ่งนะครับส่วนเรทราคานะครับเปิดมาอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดแปด นะครับฝั่งของกิลวิเซนเต้นะครับเรทราคานะครับเปิดมาอยู่ที่ลบ ศูนย์จุดเก้าเก้า นะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวมาดูอัตราหนึ่งคูณสองนะครับราคาผู้เสมอนะครับเรทราคาจากตอนแรกนะครับขยับมาอยู่ที่ ห้าจุดสองศูนย์ นะครับตอนนี้ยังไม่มีการปรับเปลี่ยนนะครับและฝั่งทีมเยือนนะครับเรทราคาจากตอนแรกนะครับขยับมาอยู่ที่ เก้าจุดศูนย์ศูนย์ นะครับตอนนี้ปรับขึ้นมานะครับอยู่ที่ สิบจุดศูนย์ศูนย์ นะครับส่วนฝั่งทีมเหย้านะครับเรทราคาจากตอนแรกนะครับขยับมาอยู่ที่ หนึ่งจุดสองห้า นะครับตอนนี้นะครับปรับขึ้นมานะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดสองเจ็ด นะครับโดยสูตรและเทคนิคของผมแล้วนะครับที่ดูจากเรทราคาโดยรวมนะครับของที่แคปและอัตราหนึ่งคูณสองนะครับผลจะออกทางฝั่งของกิลวิเซนเต้นะครับที่ราคาเรทจะดูแข็งตึงกว่านะครับโดยส่วนตัวแล้วนะครับที่ดูจากเรทราคาของฝั่งทีมเหย้านะครับจากตอนแรกนะครับขยับมาอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ห้า นะครับเปรียบเทียบกับราคาหน้างานแล้วนะครับตอนนี้ปรับมาอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดแปด นะครับส่วนราคาของฝั่งทีมเยือนนะครับขยับมาอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดห้า นะครับเปรียบเทียบกับราคาหน้างานแล้วนะครับตอนนี้ปรับมาอยู่ที่ลบ ศูนย์จุดเก้าเก้า นะครับ ถ้าเรทราคาปรับมาในลักษณะแบบนี้นะครับซึ่งจะเป็นฝั่งของทีมเยือนนะครับที่ราคาเรทจะดูแข็งตึงกว่านะครับและจะมีโอกาสที่จะทำประตูได้มากกว่านะครับแต่จากที่ดูอัตราหนึ่งคูณสองแล้วนะครับจะออกไปทางฝั่งของทีมต่อนะครับที่มีโอกาสที่จะผ่านราคาตรงนี้ไปได้นะครับส่วนราคาต่อนะครับเปิดมาเบนฟิก้านะครับต่ออยู่ที่หนึ่งลูกครึ่งควบสองนะครับผมมองว่าคู่นี้นะครับเบนฟิก้านะครับอาจจะทำประตูได้หนึ่งลูกขึ้นไปนะครับและทำประตูผ่านราคาได้อย่างแน่นอนนะครับส่วนราคาสูงต่ำนะครับเปิดมาสองลูกครึ่งควบสามแบบนี้นะครับผมคาดว่าจะจบสกอร์ด้วยสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับและสนามนี้นะครับผมขอเลือกทางฝั่งเบนฟิก้านะครับส่วนใครที่อยากได้ทีเด็ดบอลเต็งบอลสเต็ปและตัวนี้ติดดาวนะครับหรือใครที่ยังไม่เคยเข้าร่วมกลุ่มกับเรานะครับสามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอส ที หนึ่งหนึ่ง นะครับหรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับและนั่นคือตัวเน้นที่ผมจัดให้ในกลุ่มทุกวันนะครับ โอเคครับต่อไปนะครับเรามาคาดการณ์วิเคราะห์ทั้งสี่คู่นะครับมาดูคู่แรกนะครับคิโรนานะครับพบกับเอสปันยอนนะครับคู่นี้นะครับขอเลือกเชียร์พลังฝั่งคิโรนานะครับต่อ ปอนะครับคาดว่าจบคาดว่าจบสกอร์ด้วยสองประตูต่อหนึ่งนะครับต่อไปคู่ที่สองนะครับสตาร์บุกนะครับพบกับโอลิมปิกมาร์เซย์นะครับคู่นี้นะครับขอเลือกเชียร์พลังฝั่งโอลิมปิกมาร์เซย์นะครับต่อครึ่งลูกนะครับคาดว่าจะจบสกอร์ด้วยสองประตูต่อหนึ่งนะครับต่อไปนะครับคู่ที่สามนะครับไบเยิร์นมิวนิกนะครับพบกับแวนเดอร์เบเมนนะครับคู่นี้นะครับจาก คู่นี้นะครับจะเป็นคู่ วี พี นะครับสามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมหรือทรรศนะได้ที่บ้านเขียวนะครับและจะเป็นคู่ที่ให้ทายกิจกรรมนะครับใครที่สนใจอยากร่วมกิจกรรมนะครับสำหรับใครที่อยากร่วมกิจกรรมนะครับสามารถทักบ้านเขียวนะครับเพียงแอดไลน์ แอท เอส ที หนึ่ง หนึ่ง เท่านั้นนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูคู่ที่สี่นะครับอย่างคู่เวสต์บรอมวิชนะครับพบกับเลสเตอร์ซิตี้นะครับคู่นี้นะครับขอเลือกเชียร์พลังฝั่งเลสเตอร์ซิตี้นะครับลองต่อนะครับคาดว่าจะจบสกอร์ด้วยหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับและคู่ที่ห้านะครับอย่างคู่เบนฟิก้านะครับพบกับกิวิซิเต้นะครับคู่นี้นะครับขอเลือกเชียร์พลังฝั่งเบนฟิก้านะครับต่ออยู่ที่หนึ่งลูกครึ่งควบสองนะครับคาดว่าจะจบสกอร์ด้วยสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับและตัวเน้นที่ผมคัดมาในวันนี้นะครับจะให้เป็นคู่โอลิมปิกมาร์เซย์นะครับต่อครึ่งลูกนะครับและสำหรับใครนะครับที่อยากได้ทีเด็ดบอลเต็งบอลสเต็ปและตัวเน้นติดดาวนะครับหรือใครที่ยังไม่เคยเข้าร่วมกลุ่มกับเรานะครับสามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอส ที หนึ่ง หนึ่ง นะครับหรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับและนั่นคือตัวเน้นที่ผมจัดให้ในกลุ่มทุกวันนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ